บรรยากาศสดใสครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามครับผม วันนี้ย้ายบ่อดินใหม่ครับ มาเปิดบ่อดินใหม่นะครับ อยู่ที่บ้านหนองปลิงครับ หม่องเก่านี่ งวดก่อนนี่ลอกให้นี่ ลอกตรงนี้ มันจะมาลอกติดกันนี่ครับ เพิ่นติดใจฝีมือ อันนี้มันของลูกพี่หอยลอกไว้นะครับ เพิ่นก็เลยให้มาเฮ็ดให้อีกนะครับ ก็ขอบพระคุณพี่พ่อพี่แม่เป็นอย่างสูงเลยครับ ที่ไว้วางใจนะครับ ทีมงานเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ วันนี้เราดับมาแล้วสี่ห้าคันนะครับ รถก็วันนี้น่าจะประมาณ 10 11 คันครับ เมื่อวานนี้เก้าคันนะครับ ก็หน้างานอยู่ในเมืองครับ ขอบพระคุณคุณแม่อย่างสูงเลยนะครับ <coughs> สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจอยากขุดบ่อถมที่ ก็ติดต่อผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 083 ครับ 454 4565 083 454 4565 นะครับ โอ้ย บักซูเปอร์แมน <laughs> บ่เข้าใจหยัง เด้อ งานนี่เอาไว้ เอาคูไว้ ปาดหัวซื่อ ปาดหัวให้มันทอแล้วก็เอางานนั่นลง งานนี่กับงานนี่คนละงาน ดินทรายงามๆ เลยครับ นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ อยู่ในเมืองมหาสารคามก็ติดต่อได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็ 083 ครับ 454 4565 083 454 4565 ครับ ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคาม ยินดีรับใช้ให้บริการทุกท่านเลยนะครับ ก็สำหรับผู้ใดที่ รอรถไถอยู่นะครับ 3930กำลังเข้ามานะครับ ก็ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่ให้เกียรติ ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ เดี๋ยวรถกำลังเข้ามาครับก็รอจักหน่อยแล้วก็ รถ 12 ล้อนะครับซีรีส์700ก็กำลังเดินทางเข้ามานะครับ หลายๆท่านที่สอบถามเข้ามาก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับผม ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลากันโดยเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม